ห้อยแมวนะครับเราเปลี่ยนในห้อยมือใหม่เนาะ
ครับผมสวัสดีครับผม
มาเจอกันสวัสดีครับห้อยแมวครับ
ครับผม
เมื่อนี้เจอกันที่ไสครับเมื่อน่ะ
ตลาดนัดบ้านนาฝายตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม
ครับ อยู่ใกล้ๆมอราชภัฏเนาะ
ครับผมครับมาทาง
ถนนเส้นชัยภูมิตาดโตนเพิ่นมีทุกวันอังคารกับวัน
ครับผม วันพุธเนาะครับครับผม
อังคารกับวันศุกร์
วันพุธกับวันศุกร์คน <laughs> ลืม
<laughs> ในห้อยมือใหม่
ครับ
ได้อย่างมาเมื่อไหร่อ่ะ
เอาได้สาวน้อยอันงามๆนะครับตัวนึง
โอ
ไว้เก็บไว้เลี้ยงครับ
้ เป็นเมาเป็นนี่ละวะเตีย
เห็นไหมคุ้นหลายครับในหูเบิดเท่านั้นครับ
ออกโทนเหลืองๆเนาะ
ครับออกคนเหลืองจีนบวกล้ำดี
ได้อยากเดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณ8 เดือนนะพี่
8 เดือน
8 เดือนเข้า9 เดือนนี่แหละมั้ง
ไอ้หัวเขานี่เขาคนนี้บ่ได้เฮ็ดดอกเนาะ
บัวครับเป็นเขาธรรมชาติตุปุเนี่ยครับ
กำลังโผล่น้อยนึง
คงไงอยู่ครับแข้งขาดี
4ประมาณ4 เม็ดข้าวเปลือกเนาะ
ครับที่ไม่ขบเปลือก
จากเดือนนะครับห้อยแมว
8 ถึง 9 เดือนแล้วนะครับ เนี่ย
เอาถามเลยเถอะนะเอามองอยากได้ครับมองว่า
ครับ หมื่นกับ1,000เปิด
11,000
ครับเปิดไว้
มองเปิดตินน่ะ
ครับต้องเปิดต่อได้อีกอยู่
อ๋อตัวได้อยู่บ่เตี้ย
ครับ ต่อได้อีกเปิดได้
เพื่อพี่น้องเอาไปดอมไว้เนาะ
โอ้ดีเด้อต้องละ
เพื่อบ่มีหมูในคอกเอาไปเติมกันเป็นในหมูด้วยครับนะ
แมนหู้แล้วหู้ คือน้ำหู้
นิสัยดีบ่เตี้ย
แมนคือ
แต่ว่าตำหนิที่โคนได้ห้อยแมว
บ่มีครับบ่มีอย่างเจ้ายางครับแข้งขาดีเบิดเนี่ยครับ
เป็นสาวน้อยบ้านๆเลยครับเด้อ
ครับ
11,000นะครับ
ครับราคาห้องครับต่อได้อีก
มาห้อยแมวที่ขอเบอร์ที่ไหนครับมา
เบอร์098
098
346 0287ครับ
ห้อยแมวบ้าน
บ้านเมืองน้อย
เมืองน้อย
ครับผม
ครับอยู่ในเมืองนั่นแหละครับ
ครับผม
พี่น้องยังได้ไปเลี้ยงค่อยโทรหาเรามื้อนี้ก็ให้หมาดอกให้แมวเด้อ
ครับขอบคุณครับผม
เครื่องพาเด้อลานไหนครับเนี่ย
บวกล้ำดีด้วยแข้งขาดี
เครื่องพา ห่างดีอยู่โอ้เราเอาหญ้ามาใส่รถมาให้กินพร้อมแล้วเนี่ยพ่อ
ออกมาเลี้ยง
อิ่มพอดีเนาะตัวนั่นนะครับเนี่ย
เนื้อหนังดีด้วยนะพี่
โอ้
ทำ เก็บดีเลยนะ
นิสัยดีแล้วว่าครับเนี่ย ช่วงก็เข้าทางเราอยู่ครับอ่ะจะค่อยโทรมาต่อรองเอาเด้อครับเด้อ พ่อเนตรมื้อนี้ได้มาหนึ่งโคมแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลูกนี่ดังๆแดงๆดังๆนี่ผู้เลยแม่เนี่ยพ่อ
ตัวแม่ครับ
ลูกสาวมาเบิ่งแม่เขามา แม่เขาก็หุ่นดีด้วยเนี่ยพ่อ
ครับ
นางบี้เนาะ
ครับ
นางบี้พ่อเนตรจากโตแล้วเนี่ยเอาพานเขาพานมาครับ
ได้ลูกสองตัวแล้วครับ
สองตัว
ครับ
เมลูกอ่อนเนาะลูกอยากฮีดนมเนาะพ่อเนาะ อยากหลงโตแน่ เราจะไปตัวที่สาม เอาไปเลี้ยงนะพ่อเนาะ หญ้ากำลังงามก็มีโอกาสอ้วนอยู่ดอกพ่อเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ยเอา
16,000ครับ
16,000ต่อได้แน่นะพ่อเนาะ
ต่อรองได้เลยเนาะ
ต่อได้มาล่าขอเบอร์พ่อเนี่ยได้มาล่ามา
098 ครับ
ครับ
550 1708
พ่อเนี่ยมาจากบ้านข่าว
ครับ
พี่น้องอยากได้นางบี้เลยครับเด้อไปเลี้ยงลูกแดง ถึกหญ้าก็ได้อ้วนของเราอยู่ดอกแล้วเปิด 16,000 สองตัวได้ครับ 16,000 พ่อเนี่ยก็ให้หมันนะพ่อเด้อ
ครับครับ ขอบคุณครับ
พอพี่น้องก็เบิ่งหัวของห้อยคาจากเกษตรสมบูรณ์หนองบัวแดง
ว่าทับไว้ครับ
ในว่ามื้อนี้สองหนุ่ม
ครับ
ก็นั่นเบิ่งบักหลาน้อยตัวนี้ก่อนวะบักหลาแดงๆนะ
ลาน้อย
บักหลาแดงนี่เอาไปขุนเนาะ
ครับ
เอาไปขุนเอาไปเลี้ยง
เรื่อง
ไอ้หนุ่มน้อยอายุยังบ่ทันหลายเดือนดอกครับเนี่ย เท่าไหร่ห้อยขาเนี่ยบักหลาเนี่ย
ห้องไว้11,500ครับ
สงเข้าทางแล้วอยู่ครับเนื้อหนังก็พอได้อยู่เนาะ
ครับ
11,500 นะครับที่นี่บักหลาสีเข้มๆอ่ะ
ครับ เข้มนี่ห้องไว้35,000ครับ
35,000ไปเบื้องหน้าได้ปะเบื้องหน้าก่อน บักหลานี่เอาไปเปลี่ยนพ่อพันธุ์มันบ่เนี่ย
ครับพ่อพันธุ์ครับ
สี ออกสีเข้มดีด้วยเนาะ
ครับ เดือนร้อยครับเดือนร้อย
เนี่ย เอาได้อย่างเดียวแล้วครับ
โอ้ได้ปีกว่า2 ปี2 ปีแล้วครับ
กำลังดื้อกำลังมึนแล้วซะ
กำลังทับ กำลังทับเหรอครับ
โอ้กำลังทับ
กำลังหัดครับ มัน นี่หลายแล้วมันปล่อยเขาไว้ปล่อยมันจอย
เพิ่นมัวแต่ดื้อบ่ค่อยได้กินหญ้าเตี่ยเพิ่นดื้อ
ครับ
ผมสูงประมาณ100เท่าใดห้อยคะ
150กว่าอยู่ครับเดี๋ยว 60 แล้วครับ
นอกไปได้นอกก็พอได้บ่
ได้อยู่ครับ
ก็พอพันอยู่เนาะ
ครับ
ไข่เบิ่งไข่ดิ
ให้สวยอยู่ครับ
ปลายไข่ดำเนาะไข่คู่เนาะ
ครับ ครับ
หางก็ดีของเราอยู่ที่นี่พวกแข้งขาได้ไหมคะ
แข้งขาบ่มีหยังครับในครับพอเคยดีเบิดครับรับประกันได้เบิดทุกอย่าง
ข้อเคอดีอยู่เด้อ อ๋อ 35,000มาไหมคะผมนี่ขอเบอร์ครับมา
ครับ
ขอเบอร์เนี่ย
0872567069ครับห้าคาหนองแดงครับ
ห้อยขาจากหนองบัวแดงพี่น้องจะค่อยโทรหาเราได้ครับเด้อห้อยคานมานะครับเด้อ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไรครับครับ เดี๋ยวพาพี่น้องกับเบิ่งหัวโขมหัวชุดเนาะให้ขน้องเนาะ 3 ตัวครับผม
ครับครับครับสามตัวครับ
หนังใหญ่ตัวนี้
แม่ลูกครับเป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูกเขาตัวใดครับ
บักแดงครับลูก
เอาบักหลาน้อยบักหลาน้อยจากเดือนแล้วนะครับให้ขน้อง
ประมาณ3 เดือนนะครับ
3 เดือนอันนี้ได้เห็นหนังได้หลายนี่เด้อ
ตัวนี้มันลูกสาวตัวแง่มันครับ
อ๋อลูกยังงี้กันเตีย
ครับ
อ๋อเป็นชุดนี่3 ตัว
ตัวเดียว ครับ
ให้ขน้องตัวนี้แม่เขาผสมหรือยัง
บอกครับท้องว่างครับ
ต้องว่าง
ครับ
ลูกรอดจะไปตัวที่เท่าไหร่ครับ
เป็นตัวที่นะครับ
ตัวที่สี่
ครับ
อ๋อที่นี่ว่างใน3
พอได้ทำตัวแล้ว
ตัวนะครับ
ยอด27,500ครับ
มองอยากได้อ่ะ
ครับ
อ๋อราคานี่ท่านบอกไก่อะไรไปส่งให้เลยเนาะให้น้องเนาะ
ครับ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 
ขอเบอร์เลยครับมา
0935512631ครับ
3 ตัวได้2แม่ได้1หนุ่มเลยครับเด้อ
ครับครับ
อีหลานี่ก็ที่สูงร้อย
ครับ
เท่าไหร่ครับน้อง135เนาะ
130ขึ้นครับ
130ขึ้น
ครับ
แต่เราก็ส่งลูกใครเด้อเนาะ
ครับลูกตัวแง่ไหมนะครับเนี่ย
อีหลานี่ส่งกับทายอยู่เนื้อหนัง
ครับ
อีกบ่เท่าไหร่ก็ที่มีโอกาสได้ตั้งท้องเนาะ
ครับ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 
ห้อยขน้องด้วยครับได้ไปโทรหาเราน่ะ
ครับ
เครื่องพา ลูกเป็นบักหลาน้อย
ครับบักลาน้อยครับ เพราะว่าลูกพริกแดงท่านไม่ได้ใบไม่หรอกมันมีใบ
แต่ว่า สีก็โอเคเด้อเนาะแม่ขาวลูกแดง
ครับครับ ลูกพริกแดงกันแล้ว
เอ้ยสงเขาทาได้ให้กันเนาะ
ครับครับ
พันไหวเจ้าห้า ของไหลมาที่มาอยู่
กับผมไหวเลยเจ้าขายผมเนี่ย คนน่ะทั้งนั้นรูปหนวดรูปหนวด โอ้โหอะไรอันนอนหลับหลายตัดหนวดเมื่อวานเนี่ยมันโหอะไรวะ
พอดีมาเจอหัวพ่อแหล่นะพ่อแหล่เนาะ
ครับ
พ่อแหล่บัดดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้มา3 ตัว
ครับ
เป็นไอ้หนุ่มสองแล้วก็แม่หนึ่งแม่ใหญ่หนึ่งที่เนี่ยพ่อแม่นบ่หึงสาว
ครับ แม่สาวตัวหนึ่ง
อ้าวพ่อบักลาก่อนบักลาตัวไหนน่ะ
ครับ บักลาตัวบ่มีเขานั่น ว่าไว้14,500ครับ
ประมาณจากปีนะพ่อ
ได้ปีหนึ่งปีเสียดๆอยู่
โอ้ ไอเอาไปขุนนะพ่อเนาะ
ครับเอาไปคุณได้เลย14,500ครับ
เอาไปขุน 14,500
ครับ
นี่คือบักลาตัวไหนเลยครับเด้อ
ครับ
เอาที่นี่เบิ้งสาวตัวนี้ที่ไหนครับ
พี่สาวตัวนี้ ท้องได้3 เดือนแล้วครับ
ผสมผู้ใดให้เราครับ
อันผสมมันมีใบย่งบ่ได้เอามา
โอ้ยี่ห้อเท่าไหร่
ครับมียี่ห้ออยู่
เครื่องพาได้หลายเนาะความสูงนี่ร้อยเท่าไหร่พ่อเลย
ครับ
สี่พ่อได้บ่
เอา สูสี
เนาะบุญวิทย์เนาะพ่อเนาะ
ครับสูสีละ
สี่ถือว่าผ่านอยู่นะครับอีหลานี่
ครับ 21,000ครับ
21,000เป็นงัวเลี้ยง
ครับผม
แต่มีกี่คนได้พ่อ
บ่มีครับตำหนิบ่มีครับ
รับประกัน เอาบักลาตัวที่3ตัว
บักลาตัวมีเขานี่17,000ครับ
บักลาตัวนี้อยากหลอดกับเขาหน่อยนึง
ครับเป็นน้องตัวนี้ล่ะ
น้องตัวอีหลาเนี่ยเจ้า
น้องตัวแม่น่ะไอ้น้องกัน
อันนี้ก็ไปขุนนะพ่อเนาะ
ครับไปคุณได้
เอาไปขุน ที่คอเบอร์พ่อแหล่ที่ไหนมาครับ
ครับ 086-247-0525
พ่อแหล่จากบ้านข่าว
ครับผม
พี่น้องอยากได้บักลา2ตัวนี้ไปขุนไปไว้ในคอกหรือว่า นางตัวนี้ไว้ในคอกเอาเป็นแนวนะพ่อเนาะ
ครับ
ไปโทรหาพ่อแหล่
ครับ
พ่อแหล่มาได้ครับเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลาย
ครับ
ก็น่าซื้อเลี้ยงด้วย
มื้อนี้เสียยาเราบ่ได้งัวมาเด้อครับแต่ว่าเราได้ ควายถือว่าเป็นควายงามกันนะครับเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยง
ครับสวยงาม
เดี๋ยวเบิ่งหน้าแล้วก็น้องหยาเนาะ
ครับ
กระบาลแล้วก็เป็นสีทองพวกนั้นเลยครับแล้วเขียนคิ้วด้วยนะครับมันบ่น่ะ
ครับเขียนคิ้วแล้ว
โอ้อีหลานี่เขาสงเขาทา เอ๊ะที่ผ่านจากโตแล้วนะหอยาผ่านลูกอะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรก
ลูกก็ตัวเดียวครับ
ลูกนี่คือมานำกันนี่เนาะเป็นบักลานี่เนาะ
ครับมาน้ำกัน
ประวัติเป็นบ่ครับลูกเขาอะ
เพิ่นว่าลูก
มียี่ห้อบ่
เบิ่มท่านครับมีอยู่ห่างบาหาใบบ่เห็น
อ๋อเป็นลูกเบิ้มมาดิ
หาใบทับบ่เห็น
ไอเนื้อหนังสงเขาทาเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียด แล้วสูงเท่าไหร่ครับ
ที่ว่าสูง130กว่าอยู่
ได้ยินดอก130 กว่า
ครับ 130กว่า
ผ่านลูกแรกนี่แหละวะเตี้ยตอนนี้ท้องเขาได้ครับก็เป็นยังไง
ครับลูกแรกท้องมีครับนี่มีประวัติตัว
อ๋อตอนนี้ผสมยี่ห้อมาเตี้ย
ผสมยี่ห้อนี่มีใบนี่
โอ้เข้าแล้วแม่หอยยามึงรู้ป่าวะ อ่อง
หยกมงคล
อ๋อผสมหยกมงคล
ครับ
เรียกเดี๋ยวแล้วครับ ใส่เบิ้ง
มันเป็น2 เดือนแล้ว
ใบหลอด ผสมเดือนใดนะครับเบิ้งดู
เดือน7วันที่12เดือน7
เดือนนี้เดือน8
เดือนนี้เดือน8เดือน 7เดือน้ 9
โอ ใกล้แล้วใกล้แล้วเดือน8รอรุ่นเนาะ
ครับรอรุ่น
รอรุ่นรอรุ่นครับ โอ้ผสมยี่ห้อ สวดทรงแล้วก็ดีต้องหอยยาเนี่ยเนาะ
ครับตรวจท้องดีด้วย
130ขึ้น ได้อ่างได้อีลานะครับ
ไทย อ้างดีไทยดี
หางเหิงปอดเนาะ
ครับปอดอยู่
อู้ไทยแล้วก็ดีแล้วนี่ไหมโอ้ลูกชายแล้วไหมพอหน้าตาไหม ห้อยยาเท่าไหร่ครับ
เพิ่นเปิดไว้50,000ครับ
สองตัวเลยนะเปิด 23,000เนาะ
ครับ 2ตัวแม่ลูก ครับ
ผสมหยกมงคลมาอีกต่างหากนะครับ ห้อยยาขอเบอร์นะครับมา
ครับเบอร์0879626548ครับ
พี่น้องอย่าได้ควายไปไว้ในคอกเลยครับเด้อคอยโทรหาห้อยยาแล้ว นะครับราคานี้กันบ่ไก่ส่งให้พี่น้องได้อยู่เนาะ
ครับส่งได้อยู่
ครับเดี๋ยวผมเบิ่งรายละเอียดก่อน เบิ่งลูกซ้ายเขาเด้อเขาทาได้เนาะ
ซ้าย
หล่อได้เนาะ
แข้งแม่นหล่อด้วย
เอาไป
หนาใหญ่
อนาคตเอาไปเปลี่ยนพ่อได้เยอะนะครับบักลานะ
อะไรอีกีฬามาถามไปอย่างอีกิดเดีย เจ้ารถร้องไม่รถสนอง ตัวอยู่ทั้งบ้านเลยเนาะ ถ้ามันบ่อยู่ใกล้ ดังเด้อเด้อไม่ลงตา เกี่ยวไม่ตัวกันหนาร้องไม่ใช่หรอกกันตัวมัน